สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้วันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกหก นะคะ วันนี้ร้านของเรามี คีบนะคะ เพิ่งยกออกจากรถไถฟอร์ดนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทนะคะ หากท่านใดสนใจสอบถาม ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ คีบยกชุดนะคะ มีปั๊ม มี control พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ พร้อมเอานำไปติดตั้งใส่รถไถฟอร์ดได้หากท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ หรือสะดวกเข้ามาดูที่ร้านของเราได้ ร้านของเราตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ขอบคุณค่ะ